เคสนี้เป็นผู้ชายอายุ 29 ปีครับ มาตรวจสุขภาพ มาตรวจคลื่นหัวใจ ไม่มีอาการอะไร ใบนี้ก็คือปกตินะครับ เรียกว่า normal sinus rhythm คำว่า normal sinus rhythm คืออะไรก็เป็นองค์ประกอบอันนี้มันก็ประกอบด้วย P Q R S T ตรงนี้ครับเรียกว่า P แล้วก็ส่วนตรงนี้เรียกว่า QRS และตรงนี้ก็เรียกว่า T P ก็หมายถึงตอนที่หัวใจห้องบนเต้นนะครับ เกิดคลื่นคลื่นหนึ่ง แล้วก็ตอนที่หัวใจห้องล่างเต้น พร้อมกันก็เกิดคลื่นที่เรียกว่า QRS ตัวมันก็จะแคบเนี่ยประมาณสัก 2 ช่องเล็กๆนะครับ แล้วก็หลังต่อมันก็เป็นตัวที่เรียกว่า T อันนี้คือตอนที่หัวใจคลายตัว องค์ประกอบนี่แหละที่ทำให้เราเรียกว่า sinus rhythm ไหมมันยึกยือครับ บางทีเราก็ไม่แน่ใจว่าที่ยึกยือเนี่ยมันคือสิ่งที่เรียกว่า atrial fibrillation หรือเปล่า หรือว่าภาวะที่หัวใจห้องบนเต้นพลิ้วอ่ะ แต่ความจริงมันไม่ใช่นะครับ มันอาจจะมีการแกว่งของคลื่นหัวใจ อย่างเช่นคนไข้อาจจะขยับตัวหรือว่าตัวสั่น หรือว่ามีกล้ามเนื้อหน้าอกเยอะครับ มันก็ทำให้ตรงพื้นฐานของเส้นมันแกว่งได้ แต่เราดูนะครับที่แกว่งๆเนี่ยมันมีตรงเนี้ยกลมๆที่นูนขึ้นมาก็คือตัว P อะครับ ดังนั้นแสดงว่าส่วนที่แกว่งเนี่ยมันไม่ใช่ fibrillation wave อะไม่ใช่ atrial fibrillation นะมันก็คือ sinus rhythm นี่แหละ ตรงนี้ให้ดูเรื่องของ ST ยก ตัวนี้คือตัว P ใช่ไหมครับ แล้วนี่ก็เป็น QRS อันนี้ก็เป็นตัว T จะเห็นว่าส่วน ST มันยกอ่ะ เห็นไหมครับ ST ยกดูจากอะไรนะ เราดูจากเส้นนี้เป็นหลัก เราลากเส้นของ PR interval อ่ะ เส้นนี้ครับ เส้นนี้เป็นแกน ปรากฏว่าส่วนของเนี่ยหัวไหล่อ่ะ ไหล่ตรงนี้เขาเรียกว่า J point อ่ะ ก่อนที่มันจะยกขึ้นเป็น T อะครับ ตรงนี้เขาเรียก J point จะเห็นว่ามันยกขึ้นประมาณสัก 2-3 ช่องได้ 2 ช่องนะ เราก็คิดว่านี่เป็นกล้ามเนื้อหัวใจขาดเลือดหรือเปล่า เป็น ST elevate MI หรือเปล่า อันนี้ไม่ใช่นะ อาการเขาไม่มีครับ เขาเป็นคนที่ปกติ คนหนุ่มที่ ST ยกได้เนี่ย มันยกแบบเป็นเหมือนรอยยิ้มอะครับ เห็นไหมครับ มันโค้งเนี่ยลักษณะเหมือนกับคนที่ยิ้มอะลักษณะแบบนี้บอกว่ามันก็เป็นเรื่องปกติแหละครับ เราอาจจะพบ ST ที่ยกได้ในคนปกติที่เป็นคนหนุ่มนะ แต่การยกมันจะโค้งแบบนี้ครับ ลักษณะเหมือนกับถ้าวาดก็คือเหมือนกับรอยยิ้มอะใบนี้เป็นผู้หญิงอายุ 70 ปีมีโรคประจำตัวเป็นเส้นเลือดสมองตีบ แล้วก็ใช้ยาละลายลิ่มเลือดอยู่เป็นประจำ ใบนี้เป็น atrial fibrillation ดูยังไงนะครับว่าเป็น atrial fibrillation การที่เราจะเรียกว่าเป็น normal sinus rhythm ต้องมี P มี QRS แล้วก็มี T อะครับ องค์ประกอบมันยังไม่ครบ ดูรูปนี้ขยายให้ชัดเจนจะเห็นว่าไม่มีตัว P อะครับ สิ่งที่เห็นข้างหน้าไม่เรียกว่า P นะครับ มันยึกยือ ก็เป็นลักษณะของหัวใจห้องบนที่มีการเต้นพริ้วอะตรงตำแหน่งไหนก็ต่างเต้นเนี่ย ก็เห็นเป็นเส้นที่ยึกยือเหมือนตัวหนอนนะครับ แต่ตรงนี้ก็คือ QRS ที่เป็นหัวใจห้องล่างเต้น องค์ประกอบนี้มัน P มันหายไปอะครับ เราเลยไม่เรียกว่า normal sinus rhythm แต่เราเรียกอันเนี้ยว่า atrial fibrillation บางทีเนี่ยเราจะบอกว่าที่อย่างนี้มันคือการแกว่งของคนไข้หรือเปล่า คนไข้อาจจะขยับตัวหรือเปล่า จริงๆมันอาจจะมี P wave ก็ได้นะ แต่คนไข้ขยับตัว เห็นว่าทุกๆอันไปทั่วๆครับ มันก็ไม่มีอ่ะ มันไม่มี P wave อะครับ เห็นไหมครับ มันเป็นการยึกยือ ลักษณะนี้ก็เป็น atrial fibrillation แหละ ไม่ใช่ normal sinus rhythm อีกอันนึง atrial fibrillation ลักษณะเฉพาะคือหัวใจห้องล่างจะบีบตัวไม่พร้อมกันนะครับ หรือว่าเราจะเห็นว่า QRS complex เนี่ยมันระยะห่างมันไม่เท่ากันนะดูตัวนี้นะครับ ตรงนี้ QRS complex ตัวหน้าเนี่ยมันห่างเท่านี้นะ ห่างกัน 1 2 3 4 5 5 ช่อง แต่ว่าเนี้ยมันห่างกัน 1 2 3 4 4 ช่อง อันนี้ห่างกันแค่ 3 ช่อง พิจารณาดูลึกๆอาจจะเห็นว่าแต่ละตัวมันมีการเต้นที่มันไม่เท่ากันนะครับ มันจังหวะที่ไม่พร้อมกันนะอันนี้ก็บ่งบอกว่าเป็น atrial fibrillation ถ้าเอาง่ายๆนะครับ atrial fibrillation ก็คือ 1 ไม่เห็น P ครับ แต่เห็นตัวยึกยือที่อยู่ข้างหน้าเนี่ย เห็น QRS complex แล้วก็เห็นว่าหัวใจห้องล่างเนี่ย QRS complex มันระยะห่างเต้นไม่เท่ากันนะช่วงมันไม่เท่ากัน อันนี้ก็บ่งบอกว่าเป็น atrial fibrillation เคสนี้มีลักษณะที่เด่นพิเศษนะครับ คนไข้ใช้ยาชื่อว่า digoxin digoxin เป็นยาที่ทำให้รักษาอาการ atrial fibrillation ได้ประเภทหนึ่งนะ ว่าเคสเนี้ยการให้ digoxin จะเจอลักษณะแบบนี้นะครับ ไม่ได้แปลว่าเป็นพิษของ digoxin นะ แต่เป็นคลื่นหัวใจที่บอกว่าอาจจะมีการใช้ยา digoxin เกิดขึ้น ST มัน depress เป็นเหมือนช้อนนะครับ ตรงนี้ก็คือมันไม่เห็น P ใช่ไหมครับ อันนี้คือ fibrillation wave แล้วก็มี QRS แล้วก็ตอนที่มันกดลงนะ ST มันตกลงนะครับ แล้วก็ T มันกลับหัว ลักษณะมันเหมือนช้อนเหมือนไหมครับ เหมือนช้อนอ่ะ ช้อนแกงอ่ะ มันโค้งอะครับ บางคนก็บอกว่าเหมือนเครื่องหมายถูก เครื่องหมายไนกี้อ่ะ เครื่องหมายถูกแต่ว่ามันกลับหัว หรือว่าบางคนก็บอกว่าเหมือนกับไม้ฮอกกี้อ่ะที่มันกลับหัว แต่ผมว่าเอาไทยๆอ่ะมันคือช้อนนะครับ เหมือนช้อนเงินช้อนทองอ่ะ ช้อนที่มันกดแล้วมันโค้งเงี้ย อันนี้บ่งบอกว่าคนไข้น่าจะมีการใช้ยา digoxin แต่ไม่ได้บอกว่าเป็นพิษจาก digoxin นะครับ ใบนี้เป็นหญิงอายุ 65 ปีครับ มาด้วยอาการใจสั่น คนไข้ก็เหมือนเดิมแหละ กินยาวาฟารินเหมือนเดิมครับ มาด้วยอาการใจสั่น เราก็ตรวจคลื่นหัวใจนะทำไมถึงหัวใจสั่น อันนี้คำถามแรกคือมันเป็น normal sinus rhythm ไหม normal sinus rhythm จะต้องมี P ใช่ไหมครับ QRS แล้วก็มี T มาดูที่ lead อันนี้คือเราไม่เห็น P นะครับ เห็นไหมครับ ข้างหน้าเนี่ยมันยึกยือมันเป็น fibrillation wave คือใบนี้เป็น atrial fibrillation นะครับ แล้วข้างหลังเนี่ยเป็น QRS complex คือหัวใจห้องล่างเต้น แล้วก็ตรงนี้คือตัว T หัวใจห้องล่างคลายตัว เห็นอันนี้ไหม มันเหมือน P wave นะ ดูมันใช่อ่ะ มันก็อาจจะเป็นตรงส่วนของหัวใจห้องบนที่เต้นสวยงามลักษณะเลยเหมือน P wave แล้วก็ตามด้วย QRS complex แล้วก็เห็นอะไรเนี่ยครับ หัวใจห้องบนเต้นแต่มันเต้นซ้อนกันมาข้างหลังนะครับ แล้วก็ T wave จริงๆแล้วถ้าดูทั่วๆนะ เราอาจจะบอกว่า เอ๊ะเนี่ยนี่คือ P wave ไง มันก็คือ P wave ไง เราจะเรียกเป็น normal sinus rhythm ไหม ดูตัวอื่นได้ครับ อันนี้มีแต่อันนี้ก็ไม่มี อันนี้ก็มีติ่งเล็กๆ คือ P ที่สวยงามต้องเป็น P ที่เหมือนหัวลิงนะครับ แต่ถ้า P ที่แบบแปลกๆ อะไรอย่างเงี้ยเห็นไหมมันไม่มี P อะครับ เราไม่เรียกว่า P นะ เราเรียกว่า fibrillation wave คือมันจะมีความซับซ้อนนิดนึงอะครับ คือถ้า P ต้องเหมือนกันทุกๆ อันน่ะ ยังจำเคสแรกได้ไหมครับ ผู้ชายที่อายุน้อยอะ มันต้องเห็น P ที่เหมือนกันหน้าตาเหมือนเหมือนกัน ไม่มีแบบว่าต่างคนต่าง P อะครับ อันนี้ P นี้ก็แปลกๆ อันนี้ก็ไม่มี P ถ้าเห็นแบบนี้เราคิดถึง atrial fibrillation เลยครับ ก็สรุปว่าเคสนี้มันไม่มี P wave นะ มันเป็น fibrillation wave คือหัวใจห้องบนมันมีการพลิ้วอะครับ ส่วนที่ถัดมาก็เป็น QRS และตรงนี้ก็เป็นตัว T ที่หัวใจคลายตัว ยังจำได้ใช่ไหมครับ atrial fibrillation ลักษณะที่เฉพาะก็คือ หัวใจห้องล่างจะเต้นไม่สม่ำเสมอกันด้วยครับ ลองดูนะ อันนี้หัวใจห้องล่างเต้นครั้งแรกเนี่ยห่างกันประมาณสักช่องกว่าๆ อันนี้ห่างกัน 2 ช่อง อันนี้ห่างกันเกือบจะ 2 ช่องครึ่ง เห็นว่าระยะห่างมันไม่เท่ากัน อันนี้ก็คิดถึง atrial fibrillation นะครับ ส่วนตัวหลักการที่ผมอ่าน atrial fibrillation นะ ผมจะดูว่าอันแรกเนี่ยมันเห็น fibrillation wave ไหม คือข้างหน้าต่อ QRS เนี่ยมันยึกยือครับ เหมือนตัวหนอนเนี่ย อันนี้ก็เอาอะครับ และอันที่ 2 ยืนยันว่ามันจะต้องเต้นจังหวะที่ไม่สม่ำเสมอกันนะอันนี้ก็คิดถึง atrial fibrillation เลย เคสนี้หัวใจเต้นเร็วไหมครับ เร็วครับ ค่อนข้างจะเร็วเนี่ยเห็นไหมตัว QRS มันอยู่ติดกันเลยเนี่ย มันอยู่ห่างกันไม่เท่าไหร่ มันก็มีหลักการในการนับของในคลื่นหัวใจนะ นับว่าคนไข้หัวใจเต้นเท่าไหร่ ส่วนตัวผมก็จะนับไปทั้งหมดเนี่ยช่องใหญ่ไป 30 ช่องอ่ะ แล้วก็ดูว่านับ QRS complex ได้กี่ตัวแต่ผมว่าทำงานฉุกเฉินเราดูที่หัวกระดาษก็ได้ครับ หัวกระดาษของเครื่องเนี่ยจะบอกคลื่นหัวใจว่าเต้นเท่าไหร่ ซึ่งเคสเนี้ยเร็วครับ ในหัวกระดาษบอกว่าเต้นที่ 160 ครั้งต่อนาทีเนี่ย ก็แปลว่าเคสเนี้ยหัวใจเต้นเร็วครับ เราก็เรียกว่า atrial fibrillation นี่แหละ แต่เราเติมคำหลังไปด้วยว่า rapid ventricular response rapid หมายถึงเร็ว แล้วก็ ventricular หมายถึงหัวใจห้องล่าง response คือการที่ตอบสนอง เคสนี้ก็จะมีคำเพิ่มครับ แปลว่าเป็น atrial fibrillation with rapid ventricular response คือหัวใจมันเต้นเร็วอ่ะ เร็วมากกว่า 150 ครั้งต่อนาที